สวัสดีเจ้า วันนี้พบกับเอี้ยงยามแลงเนาะ มีเมนูเด็ด อยากกินอหย่างแซ่บๆยามแลงก็วันหยุดอยู่บ้านเนาะ วันนี้เอี้ยงจะทำยำขนมจีน สูตรบ้านๆเลยค่ะ สูตรบะใส่ปลาร้านะเจ้า แต่รับรองแซ่บแน่นอนเนาะ เดี๋ยวไปรวนด้วยกันเจ้า หนึ่งถาด มีอย่างพอมีขนมจีนสดๆเลยนี่ ขาวๆสดๆเลย ขนมจีนสด มีกระเทียมเจียว แล้วก็มีพริกป่นเจ้า แล้วก็หมูบด วันนี้เราจะใส่หมูยอ หมูยอกับหมูบดรวมกันนะเจ้า ผักก็จะมีผักชี ต้นหอม ผักชีฝรั่ง มะนาว ซอยหอมแดงเจ้า หอมขาวนี่เราจะเจียวเพิ่มเนาะ เผื่อบะปอ แล้วก็มีถั่วฝักยาว ที่ขาดมาได้ก็คือถั่วฝักยาวสองสีนี่ปอเอี้ยงปลูกเองเลยนะ สีม่วงแบบนี้เลย แล้วก็ปรุงรสด้วยรสดี ชูรส น้ำตาล น้ำปลา แค่นี้แหละ ได้ของอร่อยแล้ว แต่ตอนเนี้ยน้ำเดือดแล้วเจ้า เราจะเอานี่ไปลวกก่อน ไป ตัวไปตีครัว ครัวโบราณประวัติเนาะ ไปลวกกันเนาะ หั่นหมูยอเจ้าเป็นลูกเต๋าเลย จะได้กินลำๆเนาะ เต๋าเลย อืม เมนูง่ายๆ เดี๋ยวไปรวนด้วยกันเจ้า หมูยอกับหมูสับ ปะโถ เน้นหมู กินหลายคน ได้ที่แล้วเจ้า จะซอยบางๆเนาะ พอทอดหมูนัก พอๆกับขนมจีนเลยเจ้านี่ โอ้ รวนให้สุกเลยเจ้า ปรุงรสนิดหน่อยเจ้า เพิ่มรสดีนิดนึง อืม กระเทียมเจียวสดๆเลยเจ้านี่ เจียวเอง หอมๆ อืม ได้ละเจ้า เหลืองๆหอมๆ ใช้น้ำมันมานิดนึง ได้เวลาปรุงรสแล้วเจ้า ใส่น้ำปลาเนาะ น้ำปลาไปก่อน ประมาณสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลนิดนึง กลมกล่อมพอกลมกล่อม ชูรสรสดีนิดหน่อย บีบมะนาวเจ้า อืม ไผมักส้มนักก็ใส่นักๆ เราจะเอาแบบครบรสพอให้พอดี สักสามแกน เพราะว่าเราเยี่ยนักเนาะ ใส่มะนาวสักสามลูก ใส่พริกป่นเข้าไปเจ้า แล้วแต่ความชอบ ใครมักเผ็ดก็ใส่นักๆ อืม หอมแดงลงไปเลย หอมแดงซอย หอมมาก เหมือนซ่าเลย เอาเส้นใส่ไปก่อนเลยจ้า อืม คลุกเส้นให้เข้ากับ น้ำ ที่เราทำก่อนจ้าปรุงรส ครบรส เผ็ดเปรี้ยวหวานก็ใส่หมูเข้าไปเลย หมูนักแท้ จางพริกก็ใส่พริกเพิ่ม หมูผักโอ้ ผักผักผักถั่วฝักยาวสองสี โรยกระเทียมเจียวหอมๆ สูตรพิเศษ อืม หอมขนาด เพิ่มน้ำปลาให้นิดนึงเจ้า จางน้อย เรียบร้อยเตรียมกิน เดี๋ยวจะไปแบ่งน้าๆกินนะเจ้า ยามแลงนี่เนาะปะโถ หนึ่งถาด ตบท้ายด้วยกระเทียมเจียว พร้อมขายหรือเปล่า กิน พร้อมกินเจ้า กินกัน มาจ้า อันนี้แบ่งกินเนาะ ว้าว ยั่วๆเลย อืม อืม ครบรส เผ็ด เผ็ด เค็ม เปรี้ยวหวาน ครบรสเลยเจ้า อืม ขายได้เลยเนี่ย ลำขนาดนี้ หอมกระเทียมเจียว รสชาติครบรสมาก ง่ายๆ สำหรับคนที่บ่กินปลาร้านะเจ้า สูตรนี้ลำเนอะ อืม เหมาะจ้าจ้า กุ๊บกุ๊บกุ๊บ เหมาะ วันนี้ก็มาทำเมนูง่ายๆให้ลองจิ้มลองกินกันนะเจ้า ยำขนมจีน สูตรเอี้ยงเองขอโทษ เหมาะขนาดเนอ สูตรพิเศษง่ายมากๆเลยเจ้า ก็จากไปด้วยเมนู แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวไปแบ่งบ้านญาติๆข้างบ้านก่อนเนอะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอี้ยงด้วยนะเจ้า ไปละเจ้า เอาไปแจกญาติๆก่อน อืม